ไปสตาร์ทรถ เงี้ย ออกไปล่าท้าผี โอเค ทีนี้เราอย่างแรกที่ต้องทำคือ ต้องหาให้เจอก่อนว่าผีมันกลัวอะไรระหว่าง crucifix กับพระแม่มารี ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันจะกลัวอะไร เพราะงั้นเราต้องเตรียมไปทั้งสองอย่างฮะเอา crucifix กับพระแม่มารีไปก่อนเลย เกมนี้สำคัญที่สุดคือการป้องกันตัวเองอะผีมันโหดมากทุกคน เพราะงั้น ป้องกันตัวให้ตัวเองปลอดภัยไว้ก่อน คือสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับเกมนี้นะ ไฟฉายอยู่ไหนวะ หาสวิตช์ไฟไม่เจอ ขาวจัดอ๋อดีเจอแล้ว สว่างขึ้นหน่อย มืดความมืดมันน่ากลัว หลากหลายจัดจัดใช่ เกม <laughs> มันจะไปเกิดตกใจหมดเลยเจอแล้ว ตกใจหมดเลย เจอแล้ว ตกใจหมดเลย ตกใจ ตกใจหมดเลย ไปพ่อแม่พ่อแม่ช่วยผมด้วยสะดุ้งเลยพ่อแม่ช่วยผมด้วย นายเป็นผี มันคานมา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  มันคานมา เฮ้ยมันคานไปนู่นแล้ว มันคานไปนู่นแล้ว เลเวลแนนเหรอ มันคานผ่านหน้าเราไปแล้ว ลืมโอเคพ่อแม่กั้นไว้ อย่าเขาออกมาได้นะ อุ้ยอุ้ยมาเหรอ Can you write in the book? Spirit, can you write in the book? โอเคเดี๋ยวลองถามสิ Spirit, can you speak? อุ้ย อุ้ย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 เฮ้ยอยู่กันแล้วอยู่กันแล้วสไปเดอร์แมน เป็นผีสไปเดอร์แมนแล้วอะ Spirit, can you write in the book? Can you speak? Spirit, can you speak? Spirit, can you speak? เหมือนจะเป็น voice in the house นี่แหละถูกแล้วอุ้ยพ่อแม่ดำพ่อแม่ดำพ่อแม่ดำ ไอ้ใส่ดำโอ้ยดำสี่อันแล้วเว้ยดี ดีขึ้นดีขึ้นดำสี่อันแล้ว Can you write in a book? เราอยากได้กล้องคืนน่ะหรือผีจะเขียนกำแพงหรือเปล่านั่นสิกำลังสงสัยอยู่ แต่ปัญหาคือ ดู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 ไปดูแล้ววิ่งไปดูแล้วไปดูแล้ว นู่น เอาไงดีวะเอาไงดีวะ เอาไงดีวะ Exorcist เลยไหม Exorcist เลยไหมเริ่มไม่ไหวแล้วเริ่มไม่ไหวแล้ว Exorcist ต้องทำอะไรบ้าง เขียนไม่ยอมเขียน EMF ไม่มี ต้องทำอะไรบ้างเนี่ย Tiger Eye Incense Exorcist Book แล้วก็โอ้โห Destroy Corrupt Item เลยเหรอโคตรยากแต่ละอย่าง แล้วก็พระแม่นี้ กันไม่ให้เขาออกมาจากตรงนี้ได้โอเค ตกใจ <laughs> ตกใจหมด เฮ้ยนี่ไง60 60ตรงไหน60ตรงไหนเก้าอี้เหรอ อันไหนวะอันไหนอันไหน60อันนี้เหรอ อันนี้ปะเราออกมานอกบ้านดิ ไม่ใช่อันนี้อ่ะอันไหนอ่ะอันไหน60อ่ะอ๋อนี่อันนี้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 ใช่ไหม อันนี้ก็ไม่ใช่เจ้าของบ้านกลับมาเฮ้ยใครเอาเก้าอี้ไป ตกใจหมดเลย อ่ะอันไหนอ่ะอันไหนอ่ะ อันไหนที่มันมีผีสิงอ่ะอันนี้ไม่ใช่เหรอ อันนี้อ่ะอันนี้ก็ไม่ใช่เจ้าของบ้านกลับมาบอกทำไมเก้าอี้มาอยู่นอกบ้านวะเนี่ยฮะอันไหนอ่ะพรมเหรอหรือเก้าหรือทั้งตัวนี่ปะ อุ้ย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 แสดงว่าอยู่แถวนี้ อันนี้เหรอเฮ้ยอันนี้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 เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วอันนี้อันนี้ อันนี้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 ใช่ป่ะใช่ใช่ใช่อันนี้แหละอันนี้แหละ อันนี้แหละเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว ปืนปืนปืนอยู่ไหนปืนเผา นี่เนี่ยเรียบร้อยเสร็จฉันแหละเสร็จฉันแหละเจ้าผีร้าย เมื่อกี้ยังเห็นมันคลานๆอยู่แถวๆนี้เลยมันเดินไปไหนแล้วเนี่ย เกมนี้ตอบมั่วหนีกลับบ้านแบบฟาสโมไม่ได้เหรอไม่ได้ต้องกำจัดผี เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยมันอยู่นอกบ้าน มันอยู่นอกบ้าน <laughs> มันอยู่นอกบ้านมันอยู่นี่ มันอยู่นี่มันอยู่นอกบ้าน มันอยู่นอกบ้านอะทำไงอะมันอยู่นอกบ้านอะไว้ตรงนี้ได้ไหม ไว้ตรงนี้ได้ไหมเออโดนนี่ไงโดนด้วยอยู่นอกบ้านหน่อยนะมันอยู่นอกบ้านได้ด้วยใช่อย่างนั้นน่ะ ต้องไปคุยที่ไหนนะ With haunted location มันอยู่นี่ไงอยู่นี่ไง You will haunt this place in the name of the Lord. I command you to go back to where you came from. May your soul return to the earth. May your body return to the dust. So be the will of the Lord. ไม่ได้เหรอ ไม่นะ You will haunt this place in the name of the Lord. You will haunt this place in the name of the Lord. ไม่ได้อะไอ้นี่ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว I command you to go back to where you came from. ไอ้ปิดประตูใส่แล้วนะไอ้ปิดประตูด้วยไปดีแล้วเว้ยไม่อยู่เลยโดนปิดประตูใส่ได้ยังอย่าทำผมเลย อย่าทำผมเลยโดนปิดประตูใส่หน้าเอามาอีกเอาแม่ช่วยผมด้วยเอาแม่ เอาแม่เอาแม่ช่วยผมด้วยน่ากลัวมาแล้วอยู่หน้าแล้ว Show yourself. May ไหนวะไหนวะไหนวะ May your soul return to the earth. May your body return to the dust. So be the will of the Lord. เรียบร้อยตายแล้วเย้ตายแล้วมีได้จากเราไปแล้วเย้ เย้ผีตายแล้ว เย้ ในที่สุด ในที่สุดผีแบ็ค เย้ผีตายแล้ว ได้รับปล้นปล้นเดี๋ยวรอเลยนะปล้น มีของอะไรให้เราเก็บได้บ้างดูสิ ก็ขอบคุณสำหรับการรับชมด้วยนะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องของเรียวด้วยนะครับ หวังว่าจะได้เจอกันใน live stream นะ ขอบคุณครับแล้วเจอกันนะ บ๊ายบาย <chuckles>